เอาละครับเรื่องมู Inside นะวันนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
อ่ะ ครับพี่ลุงเกิดอะไรขึ้น
มีเรื่องอะไรเล่าให้ฟัง
ประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ
จ้ะ
ครับ
ซ่อมเปลี่ยนหลังคาโบสถ์
ครับ
เหมือนมันวูบอะครับเหมือนอะไรมาปิดตาวิกปุ๊บลงไปแล้วผมก็ร่วงลงมา
ครับ
หน้ามืด
ครับผม
หน้ามืด
อืม
ตกมาไต่มาใส่ตักพระประธานแล้วก็กิ้งมาโดนตาลปัตรพระโมคคัลลาเศียรพระศรีอานหักหมดเลย
โอ้
ก็บาดแผลนี่ครับ
โอ้ย
อะไรเสียบ
เศียรพระศรีอานครับ
โอ้
ส่งตส่งโรงพยาบาลที่นี่โรงพยาบาลไม่รับเลยใครก็ว่าไม่รอดครับ
เออ
ไม่น่ารอด
เออ
ไปถึงโรงพยาบาลหมอหมอเขาบอกว่าอย่างน้อยๆนอนโรงพยาบาลเป็นปี
โอ
หรือไม่ได้ไม่น่าจะออกภายก่อนก่อนจากนั้นได้อะ
้
น่าจะหนักแล้วต้องอยู่เป็นปี
ใช่หนักหนักมากหนักมากครับใครก็ว่าไม่รอดครับ
แล้วปกติแล้วหลังจากนั้นเป็นไงฮะ
ผมอยู่โรงพยาบาลแค่สิบเอ็ดวันสิบสองคืน
ครับ
ออกเลย
เกิดอะไรขึ้นพี่
ก็
ทำไมมันหายเร็ว
ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นที่แม่กับพ่อบนหลวงพ่อผมไว้
ครับ
เออ
ให้ผมหายไวหรืออะไรอย่างเงี้ยหายมาเป็นปกติ
อืม ครับ
จะให้ผมบวชพระให้
แล้วนอกจากเหตุการณ์นั้นแล้วมีอะไรอีกครับ
เออ
ก็วัยเราเป็นวัยรุ่น
เออ
ไปมีเรื่อง
ครับ
อยู่กับเจ้าถิ่นอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ครับ
อืม
ไม้ที่เป็นตะปูเสียบตรงท้ายทอย
โอ
เออ้เออ
ยไทยทอย
แล้วเลือดนี่เป็นกระแป๋งเลยอะค่ะ
เออ
จำได้ว่า
กางเกงยีนเป็นตัวตัวค่ะที่แบบเอาไว้เนี่ย
กำหลวงพ่อไว้ อย่างเงี้ย
เออเออ
ไปนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง
ก็
เออเออ
ห้ามเลื่อนแล้วตอนเช้าก้าวกลับมาบ้าน
เย็บนู่นเย็บนี่
ฮะ
โอ้
แค่นั้นเองเหรอ
ใช่ใช่มันไม่น่ารอดแต่รอดมาได้ส่งน้ำครับ
ส่งน้ำปีไหนพี่พี่พี่สืบไหม
ผมจำไม่ได้แต่เหรียญส่งน้ำจะเป็นรุ่นหนึ่งบล็อกหนึ่งนะครับ
วันหลัง รุ่นหนึ่งบล็อกหนึ่งนะ
เหรียญรุ่นครับผมรุ่นแรก
โหราคาเท่าไหร่เนี่ยไปหาเก็บไว้หน่อยนะ
ตอนนี้เขาว่าเรือนแสนนะครับ
จริงมาก
จริงครับ
แต่หลวงพ่อพรหมแพงอยู่แล้วแต่แต่
สวยๆนะ สวย
ครับผม
แต่ว่าอันนี้รุ่นประสบการณ์ของจริงเลยนะ
ๆครับ แล้วน้ำตาลล่ะครับมีเรื่องราวอะไรบ้างของน้ำตาล
วันนั้นหนูไปไหว้พระร้านเนี้ยก็เขาพายุเข้าฝน
ครับ
เออ
ตกตลอดทาง
เออ
แล้วแม่หนูก็เอาผ้าขาวม้าหลวงพ่อไปโบกสะบัดว่าอย่าให้ฝนตก
ครับ
เออ
ลูกจะไปไหว้พระก็ไปตั้งแต่วัดช่องแคไปถึงนู่นก็ไปถึงบ่าย
ฮะ
ฝนไม่ตกค่ะ
ฮะ
แต่พอขากลับเสด็จเลยค่ะเปียก
ผ้าขาวม้าหลวงพ่อเอามาจากไหนอะของหลวงพ่อที่หลวงพ่อใช้เนี่ย
ผ้าขาวม้าหลวงพ่อที่อยู่บนศาลาเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่
เออ
อ๋อ
ที่ทำบุญแล้วเราก็มอบให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ร่วมบุญเข้ากับทางวัดตำรวจถูกคนบ้ารุมทำร้ายตำรวจโดนฟันคนเดียว
นะครับ คนข้าง
เออ
ฟันหัวแต่ไม่เข้าค่ะแต่เป็นรูปหล่อรุ่นร้อยปีเนื้อเงิน
เออ เล่าเรื่องฟ้าผ่าหน่อย
ฟ้าผ่าหนูไปวิ่งขี่ขายลอตเตอรี่แล้วมีลุงคนนึงเขาเรียกหนูให้มาขายลอตเตอรี่ให้เขาหนูก็เข้าไป
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ถามหนูว่าหนูทำงานที่ไหนหนูบอกว่าอ๋อหนูเป็นจิตอาสาช่วยงานอยู่ที่วัดช่องแคฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเออดีแล้วช่วยวัดอ่ะ ขนาดกูนั่งอยู่กับเพื่อนกูเนี่ยกูคุยกับเพื่อนกูเพื่อนกูกลับเสร็จฟ้าผ่าลงมาใส่กูกูเอาหลวงพ่อพรหมรุ่นฟ้าผ่าออกมาดู
อืม
ฟ้าผ่าตัวกูกระเด็นออกไปอยู่นอกชายคาเปียกหมดเลยเขาก็เล่ามาอย่างเงี้ย
อืม
เอ้าแล้วลุงลุกเข้ามาได้ไงลุงไม่ตายอ่ะเขาบอกกูไม่ตายเพราะกูมีหลวงพ่อหลวงพ่อพรหมรุ่นฟ้าผ่า
อืม อืม
หนูก็เลยบอกโอ๊ยงั้นหนูมีเดี๋ยวหนูเอามาคล้องมั่งอ้าวมึงอยากคล้องก็เรื่องของมึงมึงอยากลองก็อ้าวทำไมล่ะถ้ามึงฟ้าผ่ามามึงมาโทษกูไม่ได้นะ หนูก็เลยบอกงั้นหนูไม่เอาดีกว่าหนูกลัวหนูยิ่งกลัวฟ้าผ่า
มูอินไซต์ครับก็เป็นประสบการณ์นะครับนะฮะจากหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
ครับผม วัดช่องแค
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ